สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อโคม แอล อี ดี Aquarium กับ Wi-Fi นะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเริ่มต้นไปที่ตั้งค่าค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ก่อนนะครับ <coughs> เมื่อเราค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ก็คือเปิดสัญญาณ Wi-Fi นะครับ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กโคมไฟเอาไว้ เริ่มต้นเป็นเวลาประมาณ หนึ่งนาที สามสิบ วินาทีนะครับ โคมไฟก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ที่มีชื่อว่า แอล อี ดี Aquarium นะครับ เมื่อเราเจอ แอล อี ดี Aquarium เราก็จะทำการ เอ่อ เข้าไป Connect กับสัญญาณเครือข่าย แอล อี ดี Aquarium นะครับ เมื่อเราเข้าไปเชื่อมต่อสัญญาณทางด้านบนจะขึ้นเป็นรูปสัญญาณ Wi-Fi แต่เป็นรูปเครื่องหมายตกใจ นั่นหมายความว่ามีสัญญาณ Wi-Fi แต่ไม่มีเนื้อไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ คือเราจับสัญญาณ Wi-Fi ได้อย่างเดียว โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปจับสัญญาณ Wi-Fi ที่มีชื่อ แอล อี ดี Aquarium เรียบร้อยแล้ว หน้านี้ไป ไปเข้า Internet Explorer หรือหน้า ถ้าเป็น โอ ไอ เอส ของ Apple ก็ไปเข้าที่ Safari นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ทางด้านบนว่า หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด สี่ จุด หนึ่ง นะครับ เมื่อเราพิมพ์ตัวนี้แล้วกดคำว่าไป เขาจะดึงสัญญาณจากตัวควบคุมของตัวโคมไฟเนี่ยนะครับ มาขึ้นหน้านี้ แอล อี ดี Aquarium Wi-Fi Management Manager นะครับ ให้แตะที่คำว่า Config Wi-Fi เมื่อเราแตะที่ Config Wi-Fi แล้วนะครับ ให้เราเลือกคำ เอ่อ ให้เราเลือก Wi-Fi ของเราที่เราใช้งานอยู่ อย่างของผมก็คือชื่อนี้ และให้ใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi ที่บ้านของเราเองเมื่อเราใส่รหัสผ่านที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกเซฟนะครับ พอเซฟเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ออกจากหน้านี้ได้เลย ซึ่งตอนนี้โคมไฟของเราเข้าไปเกาะกับอินเทอร์เน็ตที่เราตั้งชื่อไว้เมื่อสักครู่ แล้วก็รหัสผ่านเมื่อสักครู่ ถ้าชื่อถูกรหัสผ่านถูก โคมไฟก็จะทำงานเป็นปกติเรียบร้อยนะครับ ก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ